สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้ผมอยากจะให้ท่านสมาชิกเนี่ย มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบ ประกันภัย ผมดัดแปลงประกันภัยเข้ามาเป็นกึ่งกึ่งเอาประกันชีวิตมาบวกกับเครือข่ายนะ ผมเลยตั้งชื่อว่า ธุรกิจ MGM นะก็คือ Member Get Member ในเมื่อเราขายประกันภัยแล้วเรามีความรู้แล้ว เราก็ไปบอกต่อ อาชีพประกันภัยเป็นอาชีพที่มีรายได้ แต่อย่าคิดว่าขายอย่างเดียว เราความรู้ที่เราขายเป็นนะมาสอนสมาชิกนะให้มาสมัครเป็นสมาชิกติดต่อจากเรา นั้นเป็นเรื่องของธรรมชาตินะ เรา เคยซื้อประกันสมมติว่าประเภทหนึ่ง เราจ่ายเบี้ย 20,000 จู่ๆมาเจอศรีกรุงโบรกเกอร์นะ ให้เราสมัครเป็นสมาชิก แล้วให้ส่วนลดเราสักหน่อยหนึ่งสมมติเราจ่ายสัก 20,000 นะพอเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยเราก็ซื้อในราคาสมาชิกก็อาจจะเหลือประมาณ 17,000 กว่า เป็นเรื่องปกติเราซื้อได้ถูกกว่าแล้วก็อยากจะบอกกับคนต่อไป เพื่อนเราญาติเราที่มีรถ เพราะฉะนั้นเราก็ชักชวนให้เพื่อนเราหรือญาติเรามาเป็นสมาชิกเราสิครับ พอมาเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยเขาก็มีส่วนลดนะ เขาก็ไปบอกต่อเหมือนกันในเมื่อคุณชักชวนเพื่อนคุณมาเป็นสมาชิกต่อจากคุณคุณก็จะได้ค่าเราเรียกว่าค่าแนะนำ คุณก็จะได้ค่าแนะนำ 1% แล้วยังได้ค่าตำแหน่งอีก สูงสุดอีกไม่เกิน 6.7 นะครับเพราะฉะนั้นผมจะได้อธิบายตาม PowerPoint ทั้งหมด 7 หน้านี้ให้ท่านสมาชิกได้ทราบณตอนนี้เลยครับ ธุรกิจ MGM นะคือทางลัดสู่ความสำเร็จถ้าคุณสนใจนะครับนะระบบ MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์คือทางลัดสู่ความสำเร็จของคุณ นะ แหล่งที่มาของรายได้นะครับแน่นอนนะ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราต้องขายก่อนเพื่อหาความรู้ จากการขายเองเราขายเองเราก็จะได้ค่าในหน้านะครับเพราะฉะนั้น การขายนะเป็นสิ่งที่มีรายได้แต่ไม่สามารถที่จะทำให้เรามีรายได้ได้มากขึ้นถ้าตราบใดเรายังขายเองเพราะคนเรามีสองมือ เพราะฉะนั้นถ้าเราขายได้แล้วเนี่ยนะมีความรู้แล้วต่อไปเราเริ่มสอนคนนะสอนคนเนี่ยนะธุรกิจนี้เราเรียกว่าเราแนะนำคนให้ติดตัวเรา ในเมื่อคุณเอาความรู้เอาประสบการณ์มาสอนเขาเนี่ยนะ ทางศรีกรุงโบรกเกอร์ก็ให้ค่าสอนคุณนะเราเรียกว่าค่าแนะนำ 1% เพราะฉะนั้นในการที่คุณสอนเขานะให้เขามีความรู้เขาจะซื้อเขาจะขายเขาให้ค่าแนะนำคุณ 1% แล้วเขาไปบอกต่อล่ะนะ บอกต่อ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 หนึ่งคนสามารถบอกได้เป็นร้อยเลย นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าเขาบอกต่อปุ๊บเนี่ยนะ เราเรียกว่าค่าสายงานนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะแนะนำสายงานมาให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นจากสถิติออกมาแล้วว่าถ้าเกิดคุณแนะนำ100คนภายใน2ปีเนี่ยมันจะแตกไปเป็น 1,000 คนเลย นะไม่ต้องมากนะ มีเบี้ยแค่คนละ 2,500 ต่อเดือนนะครับอย่างน้อยๆนะ100 คนนะก็1.2 ล้านกว่าละ นะ 3-4%ที่เรามีรายได้ก็ 3-4 หมื่นละนะเพราะฉะนั้นสโลแกนผมมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะโอเค